สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับอาร์มนะครับ ผมก็ จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศช่วงเย็นนะฮะอยู่ตรงแยกไฟแดงทับมานะครับ อยู่ใต้สะพานต่างระดับทับมาตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ว่าบรรยากาศ การจราจรณตอนเย็นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตอนเย็นก็รถค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นเวลาเลิกงานพอดีเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลา6:11 นาทีนะครับ ตามหน้าจอนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังขับรถเดินทางกลับกันนะครับ ตอนนี้ผมจะมา test กล้องตัว ที่กำลังอัดวิดีโอตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ยี่ห้อ S24 Ultra นะครับ ก็ คุณภาพวิดีโอนะครับผมก็อัดด้วย Full HD นะครับ 30 frame rate นะฮะ เดี๋ยวเราดูอีกทีนึงนะครับว่าตอนเราอัปโหลดลง YouTube มันจะคมชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะลองมาอัดกับโทรศัพท์ครั้งแรกนะครับ ยังไม่รู้นะว่าเวลาลงแพลตฟอร์มแล้วมันจะคมชัดแบบไหนนะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็จะใช้ตัว Action Camera นะครับ ในการอัดวิดีโอ เพราะว่าตัวนี้มันก็จะมีภาพความคมชัดขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเราลองดูมุมมองในการอัดวิดีโอของตัวเจ้าโทรศัพท์นะครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางเข้าสู่สาย 36 นะครับกำลังจะ เลี้ยวขวาเข้าสู่เส้นหลักนะ ตอนนี้ก็จะอยู่ตรงใกล้ๆกับ ข้างๆโชว์รูมอีซูซุนะขวามือตรงนี้นะครับ ช่วงเย็นก็รถค่อนข้างเยอะนะครับ เลิกงานคนเลิกงานกัน เราก็ขับรถก็ด้วยความระมัดระวังนะฮะในการขับรถ นี่นะเพื่อนๆเลิกงานช่วงเย็น รถค่อนข้างเยอะเหมือนกัน วันนี้บรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะครับ สภาพแวดล้อมโดย รอบๆนะครับ ก็จะค่อนข้างครึ้มเลยทีเดียว ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเซเว่นเปิดใหม่นะครับ ตรงเนี้ยเซเว่นค่อนข้างใหญ่นะที่เขาเพิ่งเปิด ข้างหน้าเดี๋ยวผมก็จะไปเลี้ยวซ้ายแยกเกาะกอยด้านหน้านะครับ ก็จะวิ่งไปทางอำเภอบ้านค่ายนะครับ ตัดเข้าเส้น ระยองบ้านบึงนะที่จะไปตัวอำเภอบ้านค่ายนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ การจราจรช่วงเย็นเลยค่อนข้างคับคั่งนะฮะ นี่นะตอนนี้ก็อยู่โฮมโปรเมกะโฮมนะครับที่เพิ่งเปิดใหม่ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ ข้างในค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ชิดซ้ายก็ไปทางระยองบ้านค่ายนะครับ ตามเส้นนี้เลยนะครับ ด้านหน้าที่เห็นตึกสูงๆก็จะเป็นโรงแรมฮิลตันนะครับ ที่อยู่ในเครือของเซ็นทรัลนะ ขวามือก็จะมีเซ็นทรัลระยองอยู่ด้านหน้านะครับผม บรรยากาศช่วงเย็นรถค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ก็หลังจากอัดเสร็จนะครับผมก็จะอัพลง YouTube เลยนะครับว่าวิดีโอที่ได้คุณภาพเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเพิ่งจะใช้โทรศัพท์อัดครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าถ้ามันชัดเจนยังไงก็ผมก็จะใช้ 24 อันต้าตัวนี้นะครับในการอัดวิดีโอนะฮะ เพราะว่ามันมือถือเครื่องนี้ก็ใช้ได้ครบถ้วน ในการทำงานแล้วก็อัดวิดีโอนะฮะนี่นะเราก็ถึงละตรงข้ามบิ๊กซีแล้วก็มีเซ็นทรัลอยู่ทางขวามือนะฮะ ก็สำหรับ มุมมองภาพนะครับผมก็ใช้ตัวเลนส์ 0.6 ในการอัดวิดีโอนะฮะ ก็มุมมองในโทรศัพท์ค่อนข้างกว้างนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนที่อยู่ใน YouTube อีกทีหนึ่งนะครับหน้าจอ YouTube ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้โชคดีมากเลยครับแยกเกาะกอยด้านหน้าเนี่ยรถค่อนข้างโล่งเลยนะครับน่าจะเพิ่งหลุดไฟแดงพอดีเลยปกติทุกวันเนี่ยรถจะติดมาถึงตรงบิ๊กซีที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายแยกเกาะกอยตรงนี้นะครับแล้วเราจะไปวิ่งตรง แยกน้ำคอกอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าวันนี้รถจะติดหรือเปล่าตรง ไอตัวทางกลับรถตรงแยกน้ำคอกนะครับรถส่วนใหญ่รถจะติดกันนะฮะเพราะว่าคนชอบจอดรถซื้อกับข้าวช่วงเย็นแล้วก็จอด ขวางเลนกันเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวไปดูนะครับว่าเป็นยังไงโอ้พอเลี้ยวเข้ามาก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดแล้วนะติดมาถึงตรงนี้เลย โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดู ไปเรื่อยๆเลยนะครับว่าสภาพการจราจรช่วงเย็นบริเวณเกาะกอยนะครับวัดเกาะกอยจะอยู่ทางขวามือทางนี้นะฮะ นี่นะครับป้ายทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นอำเภอบ้านค่ายอีก10กิโลนะแล้วก็ปลวกแดงก็40กิโลนะครับ เส้นนี้ก็จะไปทะลุบ้านบึงได้นะครับก็ประมาณ77กิโลนะครับชลบุรีก็ไปได้นะเกือบ100โลเลย95กิโลเมตรจากป้ายที่บอกนะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศรถก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ช่วงเย็นก็อย่างนี้นะครับแต่หลังจากเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งไปรถค่อนข้างโล่งนะ พอช่วงเย็นก็คนก็ทยอยเริ่มกลับบ้านกัน แต่มันก็ยังไหลได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูสาเหตุกันนะครับที่รถติดแบบเนี้ยเพราะอะไรกันนะ ก็ตรงเนี้ยแก้ไม่หายสักทีนะ เคยมีตำรวจเขาเข้ามา ยืน โบก ระหว่างมีตำรวจอะรถไม่ติดนะรถไม่จอด เพราะตำรวจเขาไล่ถ้าจอดก็โดนใบสั่งแต่หลังจากอีกวันมาตำรวจไม่อยู่ก็จอดกัน มันทำให้รถติดกันนะครับเลนซ้ายเนี่ยมันจอดเลนที่ผมกำลังอยู่นะครับเลนซ้ายเลนกลางเลยเพราะว่าเลนซ้ายรถเขาจอดกันอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยมันจะมีเลนที่2ก็คือเลนกลางตัวเนี้ย รถชอบจอดกันทีนี้มันจอดแล้วมันก็ทำให้รถติดกันนะฮะ นี่นะครับใครมาหรือใครอยู่แถวๆนี้นะครับจะรู้ดีเลยนะว่าตรงเนี้ยค่อนข้างติดเลยช่วงเย็นเนี่ย แก้ ไม่ได้นะครับปัญหาเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ก็แก้ไม่ได้จริงๆนะ ส่งเจ้าหน้าที่มายืนได้ก็ยืนก็รถไม่ติดนะครับแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ก็มันก็เหมือนเดิมกลับมาอยู่ในสภาพเหมือนเดิมนะครับรถติดทุกวัน นี่นะครับค่อยๆไหลมา เมื่อกี้ก็ติดอยู่พักหนึ่งเหมือนกันกว่าจะไหลมาถึงตรงนี้นะฮะ ก็ใกล้จะถึงต้นตอสาเหตุของรถติดบริเวณตรงนี้นะครับก็อยู่ทางเข้าเทศบาลตำบลน้ำคอกด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้มันก็ เป็นตลาดแล้วก็มีกับข้าวเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะมาแวะจอดแล้วก็ซื้อของกันนะแต่จอดรถกันไม่ค่อยรู้กฎจราจรนะครับชอบจอดรถขวาง นี่นะครับเนี่ยจอดอย่างเงี้ยรถมันก็เบี่ยง มันก็ไปเบียดทางเลนขวารถมันก็เลยติดสะสมไปจนถึงแยกเกาะกอยด้านหน้านะครับนี่นะฮะ ชอบจอดกันประมาณแบบเนี้ยพอเลี้ยวจอดแล้วก็ขวางเลนหนึ่งพอดีเลยเพราะเลนซ้ายมอไซค์มันจอดอยู่แล้ว เนี่ยพอหลุดจากตรงนี้ไปมันก็เริ่มโล่งแล้วนะครับแต่แยกนี้ค่อนข้าง อันตรายนิดนึงนะรถมอไซค์หรือรถยนต์ชอบเลี้ยวกลับรถกัน ก็ค่อนข้างอันตรายมากนะครับต้องระมัดระวังนะครับ นี่นะหลังจากหลุดไปปุ๊บมันก็โล่งนะครับทุกอย่างก็กลับมาสู่ภาวะปกติเนี่ยรถก็ไม่ติดแล้ว เดี๋ยวเราก็ขับรถกลับกันนะครับก็อีกประมาณสัก10 นาทีก็จะเดินทางถึงบ้านนะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูการจราจรช่วงเย็นนะครับตั้งแต่แยกทับมาจนถึงแยกน้ำคอกตรงนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็จะ ขอตัวก่อนนะครับก็มาทดลองกล้องด้วยเพราะว่ามาดูอีกทีนึงว่ากล้องเนี่ยเวลาถ่ายแล้วเป็นยังไงนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ YouTube อีกทีนึงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวกันลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ